ภาคโดย Tanadol casting gaming TV นะครับ ไปเริ่มหนุกดูเลยนะ เฮ้เฮ้เฮ้เรียบบทเป็นอาจารย์นะ แล้วก็เด็กๆ แขกรับเชิญคือแบงค์ ฮาโลวีน เบาเสียงก่อนเดี๋ยวพาไปหนุก วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการไปขอขนมของหวานนะ โอ้ยน่าเบื่อ นี่อะให้ดูของนะไป ไปกันเลย
โอ้สุดยอดมากเลย ไปละเฮ้ยพี่ผมขอของหน่อยสิ เอามาเร็ว
เอ
เอามาเร็ว
อกูให้ก็ได้ มึงเอาคุกกี้ไปเลยอะ
เย้ผมได้แล้วครับครู
ไอ้คุกกี้ใส่ยาพิษนะ ไหนลงไปลงเซ พี่ครับผมขอหน่อย นะขอหน่อยนะเป็นเด็ก กูเป็นลมตายเลย โอ้ creeper ไป
นี่แล้วแล้วเอาของมาเร็ว ผมขอหน่อยนะครับไม่งั้นผมจะระเบิดบ้านคุณทิ้งกูไม่ให้ ตุ่ม
ตูมาเบิด ไหนนางไปมังซีเอนเดอร์
เร็ว เร็วถ้าเกิดมึงไม่ให้นะ นี่ <laughs> เอามาเลย นี่ครับ
เกลียดจริงๆไงไปขโมยของขอเขาดีๆไม่ได้แต่ต้องขโมย
เอามาเร็ว
<laughs> เป็นไงล่ะเอาแมงมุมมาหลอกบ้างแมงมุมหลอกตัวเองแม่งยังกลัวอีกไอ้กาก เป็นไงโดน Ender Dragon โอเค ไม่ได้นะ ก็ แครอทให้ คืนฮาโลวีน จบยังวะ Happy Halloween
บาย
bye bye จ้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์แค่นี้ผมด้วยนะครับ bye bye ครับ bye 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 episode 1นะ อย่าลืม